สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนามาฝากทุกคนอีกคือเก่าค่ะ บรรยากาศรอบๆเถียงนาเฮาตอนนี้เนาะค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ต้นบักหุ่งค่ะก็ยังเหลืออยู่เด้อจ้า เหลืออยู่แค่สี่ต้นนะคะ ต้นที่ยังมีหน่วยอยู่ก็จะเป็นต้นที่ดกๆแต่กี้เนาะจ้าทุกคน ตอนนี้ก็ยังมีเหลืออยู่นะคะ เช้ามื้อนี้นึ่งข้าวเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ ก็ได้เอาปลาหมึกแห้งมาย่างกินกับข้าวนะคะ กินกับลูกชายสองคนเนาะค่ะ กินไปนำก็คุยกันไปนำนะคะ เป็นการกินปลาหมึกแห้งครั้งแรกของบักหลาไอดีเนาะจ้า ปกติแล้วนะคะ พวกอาหารทะเลแห้งๆแบบนี้ปุ้ยจะบ่ค่อยได้ซื้อมานะคะ เพราะว่าซื้อมาก็กินได้แค่เจ้าของคนเดียวเนาะค่ะ พ่อกับแม่ก็ยำบ่ได้จั่งซี้นะคะ ก็เลยบ่ค่อยซื้อมาค่ะ เนื่องจากว่าคิดอยากเนาะค่ะ ก็เลยซื้อมาย่างกินกับข้าวหอมๆแบบนี้นะคะก็แซ่บคือดีคือกันค่ะ กับข้าวเช้ามื้อนี้ของเฮาค่ะทุกคน เฮาจะเฮ็ดเป็นเมนูนี่ค่ะ เห็นขนุนแบบนี้ค่ะ หลายๆคนเอามาเฮ็ดเมนูอิหยังกันแหน่เนาะจ้า มื้อนี้นะคะปุ้ยสิเฮ็ดเป็นซุปบักหมี่ค่ะ เมนูนี้ปุ้ยบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อนะคะ ต้องบอกเลยค่ะ ปกตินะคะ ถ้าเป็นเมนูซุปบักหมี่นี่แม่เพิ่นสิเป็นคนเฮ็ดค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้าว่าซุปบักหมี่ครั้งแรกของเฮาสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะ บักหมี่หน่วยนี้ก็หน่วยใหญ่เติบเนาะจ้า ปุ้ยจะผ่าครึ่งเลยนะคะ ถ้าหากว่าทุบจักครึ่งหนึ่งนี่ก็จะได้เต็มครกใหญ่ๆหนึ่งเลยนะคะบ่เป็นตลอดตั้งแต่ผ่าบักหมี่แล้วค่ะทุกคน ปุ้ยเคยเบิ่งในคลิปเนาะจ้า ผู้ลางคนเพิ่นก็เอามีดทาน้ำมันก่อนนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ปุ้ยก็ลืมคิดไปค่ะ ก็ผ่าแบบนี้เลยนะคะ ยางก็ติดเต็มมีดเลยเนาะจ้า แต่ก็บ่เป็นหยังจ้าทุกคน เฮาจั่งฮอดยามนั้นมันแห้งเฮาจั่งขัดออกเอาค่ะ บักหลาน้อยไอดีที่มานั่งเฝ้ามื้อนี้นี่บ่จ้า บ่แม่นหยังใด เพิ่นอยากกินบักหมี่จ้า บักหมี่เพิ่นก็เอิ้นว่าบักทุเรียน อยากกินบักทุเรียน อยากกินบักทุเรียนอยู่หั่นล่ะค่ะ ก็ยังว่าบักหมี่ดิบเนาะจ้า สิเอามาไว้ถ้าเฮ็ดป่น ก็ยังมีแต่ว่าอยากกินอยู่เนาะจ้า หลังจากนั้นปุ้ยก็จะฝานเป็นแว่นใหญ่ๆแบบนี้เนาะจ้า เฮาจั่งสิมาปอกเปลือกออกทีหลัง หลังจากที่ปุ้ยต่อเถิบครัวออกมาแล้วเนาะค่ะ เฮาก็มีพื้นที่โล่งขึ้นนะคะ ในการเฮ็ดกับข้าวกับน้ำของเฮาเนาะค่ะ แต่ก่อนเนาะจ้า ถ้าผู้ใดจำได้นะคะหม้องปูนซีเมนต์หม้องนี้ปุ้ยจะวางเตานะคะ แล้วก็จะดังไฟหม้องนี้เลยเนาะค่ะ บัดทีนี้พอเฮามุงหลังคาต่อออกไปนะคะ ให้ยื่นออกไปเนาะค่ะ เฮาก็จะวางเตาหม้องพื้นดินนะคะ แล้วเฮาก็มีพื้นที่เนาะจ้าเยอะขึ้นเลยนะคะ สะอาดสะอ้านขึ้นค่ะ สองมื้อก่อนหน้านั้นเนาะจ้าตู้เย็นพังนะคะ คุณสามีก็ได้ไปซ่อมเนาะค่ะ ตอนแรกคิดว่าถ้าหากว่าซ่อมบ่ได้เนาะจ้ากะว่าจะเอาตู้เย็นอยู่บ้านออกมาใช้เลยนะคะ เพราะว่าตู้เย็นอยู่บ้านเนาะจ้าเฮาก็เสียบปลั๊กถิ้มไว้ซื่อๆนะคะ แทบจะบ่ได้ใช้งานเลยก็ว่าได้เนาะค่ะ มื้อนี้ที่ทุกคนเห็นบักหลาไอดีมาป่วนเปลี่ยนป่วนเปลี่ยนอยู่นำคลิปวิดีโอของแม่นั่นก็คือบ่ได้ให้เพิ่นเบิ่งโทรศัพท์เนาะค่ะ บางมื้อนะคะเพิ่นเบิ่งโทรศัพท์หลายเนาะจ้าเอิ้นเริ่มบ่หันละเด้อจ้าทุกคน จนตอนนี้แม่ก็เริ่มบ่มั่นใจแล้วเนาะค่ะว่าหูน้องมีปัญหาหรือบ่นะคะ ว่าจะพาไปหาหมอหูล่ะค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นก็มีเป็นหวัดนำนะคะ ก็อาจจะเกี่ยวกันค่ะ เพราะว่าช่วงก่อนหน้านั้นนะคะน้องแบบว่าเจ็บหูเนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้พาไปหาหมอนะคะ อาการเจ็บหูนี่เป็นบ่อยมากค่ะ ในระหว่างที่รอหม้อบักหมี่ของเฮาสุกเนาะจ้ะทุกคนเฮาก็จะมาหาปัดกวาดรอบๆบ้านแหน่เนาะค่ะ ต้มบักหมี่นะคะปุ้ยบ่แน่ใจค่ะปุ้ยก็จะใส่น้ำปลาแดกลงไปเลยนะคะ เมนูนี้บ่ได้ถามแม่เด้อจ้าคิดเอาค่ะทุกคนกะว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้นะคะก็จะใส่น้ำปลาแดกลงไปประมาณสองทัพพีเนาะจ้าคิดไปคิดมาค่ะทุกคนเฮาสิต้มบักหมี่ป่นซุปซื่อๆได้จั่งใดเนาะจ้าเฮาก็เลยไปจับปลาดุกนะคะเอามาใส่จักสามโตเนาะจ้าต้มบักหมี่ไปโดนเติบเนาะจ้าจนกระทั่งบักหมี่ของเฮาเปื่อยดีนะคะปลาสุกดีแล้วเนาะจ้าปุ๋ยก็จะขัวงาต่อเลยนะคะเห็นแม่เพิ่นเฮ็ดเนาะจ้าบางเทื่อเพิ่นก็จะขัวในบักอื้อใส่บางเทื่อเพิ่นก็จะขัวในบักแตงใส่เนาะค่ะในบักแตงก็จะเป็นในบักแตงไทยเนาะจ้าแต่ว่ามื้อนี้เฮาจะใส่เป็นงาขาวเด้อจ้าขัวไฟอ่อนๆเนาะค่ะฟ้าวขัวนะคะฟ้าวคนเนาะจ้าอย่าทิ้งไว้โดนนะคะเดี๋ยวงาของเฮาจะไหม้ค่ะเห็นงาขาวขัวแบบนี้แล้วก็คิดเห็นเมนูขนมหวานค่ะทุกคนปุ๋ยบ่ได้เฮ็ดเมนูขนมหวานเลยค่ะช่วงนี้คิดอยากกินเมนูทองม้วนสดมะพร้าวอ่อนค่ะทุกคนเมนูนี้คือปุ๋ยสิบอกว่าแซ่บมากเลยนะคะปุ๋ยเฮ็ดกินแล้วก็เฮ็ดขายนำค่ะช่วงนั้นพอปุ๋ยออกมาอยู่นาปุ๋ยก็แทบจะบ่ได้เฮ็ดเมนูขนมหวานพวกนี้เลยนะคะแต่ก่อนนั้นบ่อยู่บ้านเฮ็ดเมนูขนมหวานดูคักค่ะเดี๋ยวก็เฮ็ดบ้าบินเดี๋ยวก็เฮ็ดทองม้วนเดี๋ยวก็เฮ็ดอันขนมไข่นกกระทาเนาะจ้าเดี๋ยวก็เฮ็ดสังขยาชาไทยสังขยาใบเตยเนาะจ้าอีกหนึ่งเมนูที่เฮ็ดกินดูนั่นก็คือขนมตะโกค่ะทุกคนทั้งเฮ็ดกินทั้งเฮ็ดขายนำนะคะหลังจากคั่วงาเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้าปุ๋ยก็จะเอางามาบดๆเนาะจ้าให้เขาแตกๆแหน่จักหน้อยนึงนะคะเพราะว่ามันจะได้ส่งกลิ่นหอมเนาะค่ะเพราะตอนที่น้ำมันงามันออกนะแหมเอาล่ะค่ะทุกคนเราก็จะมาเริ่มขั้นตอนในการเฮ็ดซุปบักหมี่แล้วเด้อจ้าปุ๋ยก็จะแกะปลานะคะแล้วก็เอาไปตำป่นให้มันแหลกๆก่อนเนาะจ้าหลังจากนั้นเราก็สิใส่บักหมี่ที่เราต้มไว้ลงไปเลยนะคะบักหมี่ตั้งว่าครึ่งหน่วยค่ะทุกคนแต่ว่าปุ๋ยจะซุปเบิดเลยเนาะจ้าใส่บักหมี่ลงไปเราก็จะตำให้แหลกละเอียดเลยเนาะค่ะทุกคนแล้วก็คนไปนำนะคะให้มันเข้ากันกับเนื้อปลาเนาะจ้าปุ๋ยก็คิดแค่ว่าถ้าหากว่าเป็นเมนูซุปจังซี่เนาะจ้าน่าจะเฮ็ดคล้ายๆกันเบิดเลยนะคะก็คือจังซุปบักเขือคือจังซุปบักอื้อจังซี่เนาะจ้าบักหลาเฮาย่างมาเห็นตอนที่แม่กำลังตำบักหมี่อยู่แบบนี้เนาะค่ะบักหลาบอกว่าบ่เห็นน่ากินเลยว่าซั่นเนาะจ้ามันก็คือจังมันบ่แม่นบักหมี่สุกนั่นนะค่ะมันก็สุกอยู่เนาะจ้าแต่ว่ามันสุกคนละแบบนะคะอันนี้สุกแบบต้มให้มันสุกเนาะจ้ายังบ่ทันเบิดค่ะทุกคนใส่ลงไปอีกเนาะจ้าใส่ลงไปแล้วก็ยั่วให้แตกออกจากกันนะคะจนกระทั่งเป็นเนื้อเนียนเข้ากันดีเลยเนาะค่ะผู้ลางคนก็สิว่าซุปหลายปานนี้กินเบิดอยู่บ่น้อปะสิว่าเนาะจ้ากินบ่เบิดดอกนะคะทุกคนปุ๋ยก็สิตักใส่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะก็สามารถกินได้สองมื้อพุ่นเด้ก็กะว่าสิเฮ็ดเพื่อหลานนำนั่นล่ะค่ะตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงขั้นตอนในการปรุงรสแล้วเนาะจ้าก็สิใส่พริกป่นลงไปนะคะพริกป่นอันนี้ค่ะเป็นบักพริกปี้เนาะจ้าพริกกะเหรี่ยงนี่ล่ะจ้าโอ้ยจามดีคักขนาดเลยค่ะทุกคนเขาดังเป็นว่าเล่นเลยขนาดแค่เปิดกระปุกนั่นนี่บ่ต้องคิดถึงตอนที่เฮาตำเนาะจ้าก็จะใส่พริกป่นลงไปเนาะจ้าน้ำปลานะคะผงนัวเนาะค่ะตามด้วยงาขาวขั่วแบบนี้เลยนะคะช่วงนี้ขาตั้งกล้องของเฮาก็พังไปแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ากำลังสั่งใหม่อยู่นะคะมาบ่ทันฮอดอยู่จ้ามื้อนี้ก็เลยจะได้เป็นภาพบรรยากาศในการเฮ็ดกับข้าวมุมเดียวแบบนี้เลยนะคะปุ๋ยเป็นคนหนึ่งที่เวลาเฮ็ดกับข้าวบ่ค่อยเตรียมความพร้อมไว้รอเลยเนาะค่ะทุกคนถ้าหากว่าเฮาปอกหอมไว้แต่โดนๆพุ่นเนาะจ้าเฮาก็จะประหยัดเวลาในการเฮ็ดกับข้าวไปอีกหลายเลยนะคะในระหว่างนี้เนาะจ้าปุ๋ยก็จะย่างไปเก็บสะระแหน่ก่อนนะคะก่อนหน้านี้ปุ๋ยก็ได้สอนวิธีการปอกหอมให้กับบักหลาไอดีของเฮาแล้วเนาะค่ะเพิ่นก็มีความพยายามบักอย่างคักเลยนะคะ ในระหว่างนี้แม่ก็ได้ตั้งกล้องไว้นำเนาะค่ะ ในขณะที่ตัดคลิปพากย์เสียงอยู่นี่ก็ลุ้นไปคือกันนะคะ ย้านมีดบาดมือบักหลาเฮา แต่บักหลาเฮาก็เก่งเติบนะคะ เดี๋ยวนี้แบบว่าเริ่มแบบอยากจะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะค่ะ อยากจะเฮ็ดซอยแม่นะคะ เริ่มแบบว่าดังไฟเองจั่งซี้นะ แต่ว่าจะต้องเป็นตอนที่เพิ่นบ่ได้เบิ่งโทรศัพท์เด้ค่ะ ถ้าหากว่าเบิ่งโทรศัพท์นั่นบ่เอิ้นจั่งใดก็บ่หันเบิ่งอยู่หั้นล่ะจ้า พอมื้อใดบ่ได้เบิ่งโทรศัพท์ก็จะเห็นเพิ่นมาวนเวียน วนเวียน วนเวียน เอ้อ สิว่าจั่งใดล่ะค่ะทุกคน เว้าไปเว้ามาก็คิดคำเว้าบ่ออกเนาะจ้า แค่เขาเฮ็ดสำเร็จไปแค่นี้เขาก็ดีใจมากๆแล้วนะคะ ที่เขาได้เฮ็ดซอยเฮาเนาะจ้า หัวหอมของเฮาก็ป่งอยู่กับพื้นแบบนี้เลยเนาะจ้า ปุ๋ยก็หัวแต่เห็นตอนที่ตัดคลิปนี่ล่ะค่ะ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ ปุ๋ยก็ล้างน้ำก่อนที่จะเอามาใส่อยู่แล้วนะคะ หลายมื้อมานี้เสียงก็จักไปเที่ยวทางใดค่ะทุกคน บ่ทันได้กลับมาอยู่ ตำไปตำมาค่ะ มีความรู้สึกว่างาน้อยแรงค่ะ ทุกคนก็เลยจะใส่ลงไปเบิดเลยนะคะ หลังจากนั้นจ้ะ เราจะใส่น้ำปลาแดกลงไปอีกค่ะ มีความรู้สึกว่ามันบ่นัวแท้ๆเลยเนาะจ้ะ ก็จะตำไปนำปรุงไปนำซิมไปนำเรื่อยๆเนาะจ้ะ ในระหว่างนี้ก็คือรอบักหลาเฮาปอกหอมเด้จ้ะ ว่าจะปอกเองก็บ่ยอมให้ปอกเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็จะยาวแหน่จักหน่อยอยู่เด้อจ้ะ ผู้ใดเบิ่งจบก็คอมเมนต์มาบอกปุ๋ยนำแหน่เด้อค่ะ เป็นการเฮ็ดซุปบักหมี่ที่โดนแรงใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะ เราก็จะใส่หอมลงไปเลยนะคะ หอมเราก็จะมีแค่สองอย่างแค่นี้ล่ะค่ะ คิดบ่ออกนะคะ ว่าเวลาเฮ็ดซุปบักหมี่นี่ปกติแล้วเขาต้องใส่หอมอิหยังจ้ะ มันจั่งสิหอมแหม มันสิมีอยู่หอมอันหนึ่งค่ะทุกคน แต่ปุ๋ยคิดจั่งใดปุ๋ยก็คิดบ่ออก ผู้ใดมีสูตรซุปบักหมี่เด็ดๆก็คอมเมนต์มาบอกปุ๋ยนำแหน่เด้อจ้า เพื่อรอบหน้าปุ๋ยจะได้เฮ็ดนำนะคะ บักหมี่ยังเหลืออยู่ตั้งครึ่งหน่วยพู้นจ้า อันนี้ซุปบักหมี่เสร็จแล้วก็สิได้ตักกินแล้วก็จะตักแบ่งใส่ตู้เย็นไว้เนาะจ้า มื้อนี้เฮ็ดกระปุกปลาแดกขวมค่ะทุกคน โอ้ย จั่งแม่นเสียดายแรงบักคักเลยจ้า ครัวน้อยๆของเฮาหอมกุ้มทีบเลยจ้า บัดทีนี้บ่ได้ย้านหยังเด้ ย้านถูกอีแม่เฮาด่าจ้า พู้นน่ะ เหี่ยบักหลายหนึ่งจ้า เสียดายน้ำมันน่ะนะ ในที่สุดซุปบักหมี่เฮาก็เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้าทุกคน หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยเด้อจ้า ซุปบักหมี่บ้านปุ๋ยจะบ่ได้ใส่น้ำเด้อค่ะทุกคน ปุ๋ยคิดเห็นตอนที่ปุ๋ยซื้อกินอยู่กรุงเทพเนาะจ้า เขาจะใส่น้ำนำแหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ เหมือนกับว่าแบบให้มันมีน้ำแบบนิดๆนะคะ ทุกคน มันจะบ่ได้แห้งแบบนี้นะคะ แต่ว่าบ้านปุ๋ยอาจจะกินแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะทุกคน ก็มาเด้อจ้า มากินข้าวกับซุปบักหมี่นำกันนะคะ รู้สึกว่าหอมสะระแหน่เฮาสิน้อยเกินไปเนาะค่ะ มันบ่ค่อยมีสีเขียวเลยนะคะ แต่ว่าผักหอมบัวเฮาเนาะจ้า หรือว่าหัวหอมก็หลายเติบอยู่จ้า มื้อนี้เฮาก็เป็นคนเลี้ยงงัวอีกคือเก่าค่ะ เพราะว่าช่วงนี้คุณตาเพิ่นไปฉีดปุ๋ยมันเนาะจ้า บรรยากาศของเฮามื้อนี้นะคะก็คือจั่งครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือจั่งสิตกคือเก่าจ้า แต่ว่าก็บ่ตกนะคะ ฟ้าร้องอยู่ไกลๆพู้นเนาะค่ะทุกคน คันแม่นตกก็คือตกแบบว่ารินๆหน่อยๆแล้วก็แล่นกายไปเลยนะคะ จักหายไปทางใด เอาล่ะค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ปุ๋ยก็คงต้องขอลาไปก่อนเด้อจ้า จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ปุ๋ยนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีจ้า